สวัสดีครับ ก็จะพามาแกะกล่องหนังเก่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็น โฟร์ เค บวก Blu-ray ของ Steelbook นะครับ นี่คือ Starman หนังของจอห์น คาร์เพนเตอร์นะครับ หน้าปกก็จะเป็นภาพของนักแสดงนะครับสองคนยืนอยู่ ด้านข้างของปกนะครับ เขียนว่า Starman ของค่าย Columbia Pictures ก็คือ Sony นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องราวย่อๆนะครับของของเนื้อเรื่อง แล้วก็ตรงนี้เป็นรายละเอียดของ Special Feature นะครับ อันนี้จะบอกว่าจะชมภาพยนตร์ โฟร์ เค ได้ไงโดยใช้จอ โฟร์ เค ที่รองรับ เอช ดี อาร์ เครื่องเล่น โฟร์ เค แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับมาดูที่สเปคของแผ่นนะครับ เริ่มต้นที่แผ่น โฟร์ เค นะครับภาพที่ให้บอกอัตราส่วนไปที่ สองจุดสามเก้า ต่อ หนึ่ง ระบบเสียงนะครับ เป็นอังกฤษ Dolby Atmos นะครับ แล้วก็วงเล็บว่า Dolby True เอช ดี เจ็ดจุดหนึ่ง Compatible นะครับ ไม่มีเสียงไทยนะครับ ส่วนซับไตเติลของ โฟร์ เค มีอังกฤษมีเยอะแยะเลยครับ แล้วก็มีซับไตเติลไทยนะครับ สเปคของแผ่น Blu-ray บ้างนะครับ อัตราส่วนบอกว่า สองจุดสี่ศูนย์ ต่อ หนึ่ง นะครับระบบเสียงอังกฤษเป็น ห้าจุดหนึ่ง ดี ที เอช เอช ดี Master Audio นะครับ ไม่มีเสียงไทยเหมือนกัน ส่วนซับไตเติลก็จะมีซับอังกฤษ มีซับไตเติลไทยให้นะครับ ตรงช่องสุดท้ายครับ เป็นรายละเอียดของ Special Feature นะครับ เสียงเป็นอังกฤษ ไม่มีซับไตเติลไทยนะครับ เป็นซับอังกฤษ แล้วก็บอกความยาวหนังด้านนี้ไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นาทีนะครับ ตรงนี้เป็นเครดิตของทีมผู้สร้างและนักแสดงนะครับ ตรงนี้บอกโซนของ Blu-ray เป็น เอ บี ซี นะครับ คือ Blu-ray เล่นได้ทุกโซนนะสลิปกระดาษเป็นแบบ J card นะครับพับหัวไว้นะครับ อันนี้เป็นปกหลังนะครับมาดูที่แผ่นแรกนะครับ เป็นแผ่น โฟร์ เค นะครับ พลิกดูด้านหน้าแผ่นนะครับ มีอยู่สามวงนะครับ เป็นแผ่น โฟร์ เค ที่บรรจุได้ร้อยจิกนะครับ แผ่นที่สองเป็นแผ่น Blu-ray นะครับ เป็นภาพนักแสดงอยู่นะครับ พลิกดูด้านหน้าแผ่นนะครับ มีอยู่สองวงครับ เป็นแผ่น Blu-ray ที่บรรจุได้ ห้าสิบ จี บี อันนี้เป็นปกด้านในนะครับ ของตัว Starman นะครับ อันนี้เป็นปกหน้าปกหลังเต็มๆของกล่อง Steelbook นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในของแผ่นนะครับ สวัสดีครับ ก็จะพามาชมด้านในของแผ่น Starman นะครับ เริ่มต้นที่แผ่น โฟร์ เค ก่อน หลังจากที่โหลดหน้าเมนูเข้ามาแล้ว จะเจอหน้าเมนูแบบนี้นะครับ มี Play มี Setup มี Screen นะครับ เข้ามาดูที่ระบบ Setup นะครับ ระบบเสียงที่ให้นะครับ Audio เป็นอังกฤษ Dolby Atmos นะครับ แล้วก็วงเล็บว่า Dolby ทู เอช ดี เจ็ดจุดหนึ่ง Compatible ก็คือถ้าถ้าไม่มีภาคถอดรหัส Dolby Atmos ก็สามารถรับชมเป็น Dolby ทู เอช ดี เจ็ดจุดหนึ่ง ได้นะครับ ไม่มีเสียงไทยให้นะครับ ส่วนในซับไตเติลนะครับ มีภาษาอังกฤษมีภาษาอีกมากมายเลยนะครับ อ่ามีซับไตเติลไทยให้นะครับ เลือกเป็นซับไทยครับ เสียงอังกฤษ Dolby Atmos นะครับ ในฉากนะครับสกรีน เป็นแถบด้านขวามือนะครับ มีอยู่ทั้งหมด สิบหก chapter ด้วยกันนะครับ ถ้าท่านดูค้างตอนไหนไว้เวลาโหลดแผ่นเข้าไปเครื่องไปถามว่าท่านจะรีซูมที่ตำแหน่งเดิมหรือเปล่านะครับ สำหรับเรื่องย่อๆของ Starman ครับก็เป็นเรื่องราวของ โลกนะโลกของเรานะครับ ส่งยาน ไปใน อวกาศนะครับ แล้วก็ส่งสารบางอย่างจากเป็นคลิปวิดีโอเป็นจอมอนิเตอร์เป็นของบางอย่าง เพื่อจะสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตในจักรวาลนอกโลกว่างั้นเถอะแล้วเผื่อบังเอิญว่าเขาติดต่อกันไปได้จะไม่ได้มาเยือนที่โลกบ้างนะครับจนกระทั่งตัวของ Starman เองนะครับ ได้รับข่าวสารแล้วก็เดินทางมาที่โลกนะครับหลังจากเดินทางมาโลกก็ปรากฏว่ายานพังเสียหายนะครับ เขาได้มีโอกาสได้มาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ นามเจนนี่เฮเดนนะครับ เธอสูญเสียสามีไปในอุบัติเหตุนะครับ Starman เองนะครับ ไม่มีรูปร่างแน่นอน เขาได้จำลองโคลนนิ่งจาก ดี เอ็น เอ ของเส้นผมของสามีของเจนนี่นะครับทำให้เขาคืนร่างสภาพขึ้นมากลายเป็นตัวของตัวเอกของเรื่องนะครับ ก็คือ ในตัวเรื่องก็อาจจะชื่อสกอตสามีของของเจนนี่เองนะครับ ทางของ Starman เองนะครับ ก็ พยายามจะเรียนรู้สิ่งต่างที่อยู่ในโลกมนุษย์นะครับ แต่ว่าเขาอยู่ได้ไม่นานเพราะเขาอาจจะต้องเสียชีวิตนะครับ ทาง รัฐบาลเองหลังจากสืบทราบว่ามียานอวกาศนอกโลกมาตกที่โลกครับก็เริ่มสืบตามหาว่ามนุษย์ต่างดาวคือใครนะครับ ส่วนเจนนี่เองก็พยายามจะพาตัวของ Starman เองกลับไปที่จุดนัดพบที่จะต้องขึ้นยานอวกาศกลับไปที่ดวงดาวของเขานะครับ เราเกิดการตามไล่ล่ากันสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วเกิดความผูกพันกันระหว่างตัวเจนนี่ เพราะว่าทางของ Starman ใช้ร่าง ใช้โคลนนิ่งของร่างกายของสามีของเธอนะครับบทลงเอยของความรักโรแมนติกแบบนี้จะลงเอยยังไงท่านไปชมต่อเองนะครับ ถือว่าเป็นหนังรักโรแมนติกที่เรื่องนึงที่ทำมาได้ค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับสำหรับคุณภาพของแผ่น โฟร์ เค บอกว่าภาพค่อนข้างจะสวยนะครับ ฉากมืดอาจจะมีเกณฑ์หยาบค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียวนะครับ แต่ว่าพอเข้าฉากสว่างถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนระบบเสียง Dolby Atmos โอต้องบอกว่า มีการ remaster เสียงใหม่ได้ ได้ดีจริงนะครับ ดีมากๆนะครับอายุหนังเองตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ แล้วนะครับ ถือว่านานมากนะครับ แต่ทำเสียง Dolby Atmos ออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาท่านไปชมแผ่น Blu-ray บ้างเป็นยังไงนะครับ ครับนี่ก็เป็นเมนูของแผ่น Blu-ray ครับ หลังจากโหลดหน้าออกมาแล้วนะครับ จะเป็น Play มี Setup มี Screen และมี Extra นะเบื้องหลังไม่ได้อยู่ในแผ่น โฟร์ เค จะมาอยู่ในแผ่น Blu-ray ทั้งหมดนะครับ มาดูที่ Setup กันก่อน ในระบบเสียงครับ เสียงที่ให้เป็นอังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง ดี เอส จี Master Audio ไม่ใช่ Dolby Atmos นะครับ เพราะไม่มีเสียงไทยเหมือนกันนะครับ มีซับไตเติลไทยให้นะครับ ในฉากมีอยู่ สิบหก chapter เหมือนกับแผ่น Blu-ray ในฉากมีทั้งหมด สิบหก chapter เหมือนแผ่น โฟร์ เค เลยนะครับ ส่วนใน Extra ครับ มีฉากที่ตัดทิ้ง มีพวกเบื้องหลังต่างๆ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ อ่า แล้วลองดูสักตัวแล้วกันนะครับ จากเมนูที่ผมเลือกเป็นซับไทยให้นะครับ ในเบื้องหลังไม่ขึ้นซับไตเติลเดี๋ยวลองดูว่ามีซับอังกฤษให้ไหมนะครับ แต่ซับไทยดูถ้าไม่มีแน่ๆนะครับ อ่าเป็นซับอังกฤษนะครับ ไม่มีซับไทยให้นะครับ เป็นซับอังกฤษนะครับ ก็เป็นเบื้องหลังบอกเล่าเรื่องราว มีการ รู้สึกเบื้องหลังตรงช่วงนี้จะเป็นทำขึ้นมาใหม่ เพราะว่าตัวที่ คนที่มีส่วนร่วมกับภาพยนตร์เรื่องนี้แก่ๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเจฟ บริดเจสนะครับ เรื่องนี้ทำให้เจฟ บริดเจสเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาดารานำชายยอดเยี่ยม ถึงแม้จะไม่ได้รางวัลก็ตาม แต่ก็แสดงถึงความสามารถในการแสดงของเขาเลยทีเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวเบื้องหลังต่างท่านไปดูต่อเองครับ มีอยู่สองหน้าด้วยกันนะครับ เป็นซับอังกฤษนะครับ แต่ในส่วนของหน้าที่สองมี commentary นะครับเดี๋ยวเปิดหนังให้เป็น commentary แต่ไม่มีซับไทยให้นะครับ commentary นะครับเบื้องหลังลองไปดูต่อเองแล้วกันนะครับ สำหรับคุณภาพของภาพแผ่น Blu-ray ก็ต้องบอกว่า มีเกณฑ์กราฟค่อนข้างจะเยอะแหละครับ ก็ตามสเปคแผ่นก็สู้แผ่น โฟร์ เค ไม่ได้ครับ ความสว่างก็ด้อยกว่านะครับ ส่วนระบบเสียง ดี ดี เอส จี Master Audio ต้องบอกว่าสู้ Dolby Atmos ไม่ได้เลยนะครับ ห่างกันค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียวนะครับ ก็เป็นหนังเก่าอีกเรื่องนึงนะครับ ที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับ Starman นะครับใครที่เก็บสะสมหนังเก่าก็ถือว่าเป็นหนัง ประมาณหนังรักโรแมนติกเรื่องหนึ่งที่ ยุคต้นๆที่เอาความรักระหว่างมนุษย์กับ มนุษย์ต่างดาวมาเล่านะครับ เป็น หนังโรแมนติกอีกเรื่องนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ ถ้าท่านชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ